โอเคครับผมสวัสดีครับผมจัสคายนะครับวันนี้มาเล่นห้องมัมมี่ปิดปลอมกันนะครับ คนน้อยมากเลยเมื่อกี้ก็เลยวิ่งเล่นกับคนในห้องไปก่อนนะครับ คุยกันว่าลูกซองตัวใหม่ไอไอโอ๊ตอะโอ๊ตกับ บี เอช อะไรดีกว่ากันนะครับเหมือนว่า บี เอช จะดีกว่าใน พี วี พี นะแต่ พี วี อี โอ๊ตจะดีกว่านะครับผม เดี๋ยวนี้เกมเงียบๆนะก็เงียบจริงนั่นแหละครับผม มาผมมากับปืน Overlord ครับรอบนี้ ปิดบอม วิ่งผ่านไปวิ่งผ่านไป วิ่งผ่านไปวิ่งผ่านไป วิ่งผ่านไป เออผ่านไปงั้นแหละ ไม่รู้จะยิงใครตายหรือเปล่ารู้สึกว่ามัน damage เบามากเลยนะเออเดี๋ยวต้องลองดูครับ ผมไปลองเล่นมาก่อนแล้วรอบหนึ่งโคตรเบา มาดูกันอยู่ในท่อเลยรอยิงตึงๆเลยเนี่ย มายังวะ โอ้โหแล้วตก จริงๆมันต้องตายนะ มันควรจะตายแล้วนะ แต่ว่าเออมันไม่ตาย เอ้า ตกเฉย <laughs> แล้วก็ลูกไม่เยอะเท่าไหร่ครับ โอ้ตายแล้ว มา เหมือน damage มันไม่แรงจริงครับแบบจริงจัง <laughs> มันควรจะแรงกว่านี้ครับแต่มันไม่แรงเอาซะเลย มา โอ้โห ถ้าเป็น ลูกซองแล้วปืนอื่นน่าจะตายไปแล้วครับ นี่นี่ดูดู ดูแล้วกันใครจะเอาแล้วครับ มันต้องรอคนเยอะกว่านี้ครับซึ่งคนไม่มีเลย โอ้โห <laughs> ก็ประมาณนี้ แปดจุดห้า ถ้าเอาเยอะ เออหมายถึงว่าถ้าเอานี่น่าจะหมดเยอะอยู่นะครับเพราะไม่รู้ว่าการันตีจะเปิดได้หรือเปล่าแต่ถ้าหลอมเลยการันตีนี่หมื่นกว่าบาทนะครับ หมื่นหมื่นห้าเลยมั้ง เออ มาเราเล่นกันคนน้อยๆเนี่ยไม่เป็นไรครับเกมยาวไปเฮ้ย แล้วผมกดอัดคลิปยังวะผมลืม โอเคอัดอยู่เดี๋ยวกดพับจอตอนนี้ตายปะวะเออตายตายยังตายยังโอ้โหโหลดนานมากทำไมนานจังตายปะเนี่ย นี่ไงตายจริงด้วย What the fuck <laughs> ยืนฟรีอยู่เมื่อกี้ ไปครับไปเราไม่มี อันนี้นะ F โอ้โหเพื่อนไม่ได้เข้า โอ้ยมาไม่ทันครับน่ะนึกว่าจะถึงไหมตบทันปะ ไม่ทันว่ะ ไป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 แล้วไปแล้วไปแล้วเอาใหม่เมื่อกี้ไม่มี F ครับถ้ามี F น่าจะวิ่งได้เยอะ ไป เหลือเอ้าเพื่อนไปสิ อย่ามาบังกัน <laughs> คนยิ่งน้อยครับ ต้องรอ F นะเนี่ย คนเริ่มเข้ามาแล้วครับเราปิดบอมเนาะคนน่าจะชอบมากกว่าเปิดบอมสวยครับผม <laughs> เสียจังหวะตอนพับจอจริงๆครับโคตร นาน จำไม่ได้ว่าตัวเองกดอัดคลิปหรือเปล่าชอบเบอร์แบบนี้ครับ มารอบนี้ เราไม่น่าเป็นหรือเปล่า หรือเป็นวะ โอ้โหแล้วคนเป็นอยู่ข้างนอกครับตอนนี้เราอยู่ในท่อหมดเลยผมบอกเลย <laughs> โอ้โหแล้วเพื่อนไม่ได้มองครับ โอเคครับ โอเคถ้ามีเพื่อนช่วยยิง damage มันน่าจะได้แบบพอเห็นอยู่นะ ผมจะไม่ถอยไปมากกว่านี้นะเพราะมันจะตกครับ โอเคตายไปครับ นะปืนแรงมันต้องยิงแรงดิวะเอ้ยปืนแพงมันต้องยิงแรงดิวะ เพื่อนดูนู่นเลย เอฟเฟกต์เวลาหยิบขึ้นมาแม่ง สวยงามเหลือเกินเพื่อจะไปทางนั้นเดี๋ยวตายซ้ายมา ซ้ายมา ตายนี่คือหมดเลยนะครับไม่ได้เล่นเลยนะครับตายนี่คือหมดเลยนะ ไปครับ ตายไหม ตายครับ โอเคมา อย่าไปอย่างนั้นตายนั่นตายนะซ้ายมาแล้ว เพื่อนโอ้โหอย่าเปลี่ยนลูกกันดิ <laughs> โอเคสวยครับ มา ยังไงเราอยู่แค่สองคนยังไงเขาต้องโถมมาครับ เออโอเคตายครับ โอ้ยโอ้โหชิบหายแล้ว โอ้ยอีกไม่ไป โอเคครับไม่เป็นไร <laughs> เหมือนเอฟเฟกต์ แปดจุดห้า ครับที่ถือคู่กันเนาะมันจะแบบยิงแรงขึ้นเมื่อเลือดน้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถือปืนพกก็ ก็เป็นนะ เออปืนพกก็ตอนนี้ก็ติดอยู่ครับผม มา คนเริ่มเข้ามาเรื่อยๆแล้วครับ เจ้าเป็นบอ แล้วผมเป็นเอง เจ้าไม่อยู่กันเหรอ โอ้ย ไป เฮ้ยโอ้ยหันมาไม่ทัน โอเคไม่รอดวงแตก ข้อเสียของผมคือเป็นคนเล่นเมาส์ช้านะครับเวลาใครวิ่งวนผมก็จะตบไม่โดนตลอดนะครับ แล้วของผมค่อนข้างเต็มโต๊ะเลยนะไม่มีอะไรเต็มเลยไม่รู้ มามารอบนี้ผมไม่เป็นครับผมไม่เป็นผมไม่เป็นเพราะฉะนั้นเราจะขึ้นไปอยู่ในท่อแล้วผม เราจะพยายาม อันนี้ให้ได้มากที่สุดนะ เฮ้ยอยู่ใกล้กันเกินไปเจ้าเป็นแน่นอน โอ้โหดีนะเลือดเยอะ <laughs> เขาไม่ได้คลิกขวาครับเลยรอด มาครับมาครับซ้ายมา ใช่ไหมเมื่อกี้ผมได้ยินเสียงวิ่งนะมองมองไปข้างหน้าเพื่อนมองไปข้างหน้า อย่าหันหลังเดี๋ยวตายตอนนี้เขาใส่หมวกกันนะครับหมวกจากกิจกรรมสงกรานต์นะครับ เป็นชิ้นส่วนมัน drop มาเนาะเฮ้ยอ้าวแล้วทำไมผมโดนนะ <laughs> อยู่หลังทำไมเป็นวะ โอเคครับไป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  อ้าวโดดไม่ขึ้นวะ เอ้า speed ไม่ถึงเหรอ ลงไปแล้วครับผมจังหวะนี้ยังไง สวยครับโอเค <laughs> ผมอยู่หลังสุดเดี๋ยวผมโดนตบเฉยเดี๋ยวผมงงมากเลยเมื่อกี้ มาครับเอาไหม <laughs> ลืมบอกเลยฝากเพื่อนๆกดไลค์เป็นกำลังใจนะครับใครไม่กด sub ฝากกด sub ด้วยนะกดไลค์เยอะคลิปไม่ขึ้น feed ครับผมคลิปผมไม่ค่อยมีคนไลค์เลย อาจจะทำไม่สนุกแต่ทำให้ดูเพลินๆนะครับ เยียบ what เฮ้ยบนหัวเป็นข้างหลังก็ โอ้เฮีย ไปเร็วๆเร็วๆเร็วๆเมื่อกี้เหมือนมีคนตามมา เพื่อนดูข้างหลังไว้นะอย่าถอยให้ตกแล้วเพื่อน ถ้าถอยแล้วตกมันซวยนะครับ อยู่นั้นไปนา มา มาไหม มาไหม ทำคลิปไหมครับพี่ เขาไปไล่ข้างนอกอยู่เหรอครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วเพื่อนมาแล้วมาแล้ว อืม ต้องตายแล้ว เอ้าเหี้ยมองไม่เห็น มองไม่เห็นครับ สวย <laughs> มองไม่เห็น ไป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 เดี๋ยวจะขึ้นทางนี้ให้ล่อครับเขาจะได้ยิง ไปครับเราขึ้นมาแล้ว สวย ลง สวย เออ เดี๋ยวจะต้องเปลี่ยนไปทางอื่นบ้างนะครับ ผมบอกตรงว่าปืนนี้ damage มันไม่ได้แรงมากนะ <laughs> เซตมัมมี่ พี วี อี อาจจะพอได้ครับ แต่ว่า มัมมี่ไม่ได้แรงขนาดนั้นเนาะ ไปไปไป อยากอยู่ทางอื่นครับ โอ้โหอัดท่อหมดเลยครับ บันเทิงแน่นอนมีคนเป็น ใช่ แล้วผมเป็น แล้วได้ท่อไปอย่างเยอะ แตกหมด <laughs> ไปครับ เฮ้ย โอ้ย ไม่โดนครับ ตบฟรีก่อน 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 เขาไม่อยู่ เขาไม่อยู่ครับ สวยครับ ไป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 เหลือสามคนครับ เอ้าติดหัวเพื่อน โอ้ยข้างบนเขายังรอดอยู่แล้วสวย ยังไง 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 โอ้โห มา ไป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  โอ้โหย เฮ้ย ไม่โดนครับ โอเค อยู่นี่ครับ เกือบวิ่งขึ้นท่อไปแล้วเมื่อกี้ ไปไปลงไปแล้วครับ ลงไปแล้ว วืบ อืม เอ้าเหี้ยไม่โดน โอ้โห ดักซะดี โอ้ย ไม่โดนอีกเหรอวะเนี่ย ไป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 โอ้โหแล้วไม่มีใครไปไหนหมดวะ เก็บกล่องมาแล้วครับ โอ้โห สวย <laughs> วิ่งไล่ซะนาน ตบไม่โดนเลย โอ้โหอีกไม่กี่วินก็จบเลยนะวะพอปิดปอมมันก็เล่นกันสนุกนะครับ แป๊บเดียวก็จบแป๊บเดียวก็จบ ในท่อเนี่ยมีคนเป็นแน่นอน ตรงนี้ก็น่าจะมีนะผมเดา ของวิ่งไม่ได้เต็มนะ เพราะใส่ชุดเพิ่มเลือดมาครับ แต่อยู่ในท่อเนี่ยน่าเล่น เพราะเราจะได้ยิงมากกว่า นึกว่าจะขึ้นมานะครับ เพื่อนเราออกไปอีกทางเฉย มาไหมมาไหม จะเหมือนว่ามีดจะมาแล้วนะครับ โอเคเพื่อนเราขึ้นมาแล้วหนึ่งครับ มามิ้นขึ้นมา มามี บี เอส มาด้วยครับ แล้วก็เหมือนโดนดูดว่าเมื่อกี้ ตายไปครับ เลือดเยอะครับ ตายครับ ยิงไปตายครับ โอ้โห เอาไฟไปไฟนี่แรงมากนะครับแปดดาวของฟรีลืมไปหานะครับ กิจกรรมดอกหมูแล้ว ข้างหลังเราตกไปแล้ววะ อือหือ ตายครับ โอ้โหไม่รอดครับผม <laughs> อยู่นี่ปะ ไม่ตกครับ ไปเพื่อนความหวัง เมื่อกี้ว่าเมื่อกี้เพื่อนโอเคสวยครับคิดว่าเพื่อนจะถึงก่อนนะครับ ดูดโนนะครับดูดโนนะทุกคน ศูนย์เก้าครับอีกสี่วินก็จบแล้ว มันปิดปอมนะครับดูดก็เลยโนนะ เออทำไมบางคนยิงปิวบางคนยิงไม่ปิววะ ไป ไป ผมล้างท้ายเอง โอ้โห ข้างหลังอย่าเพิ่งมาข้างหลังอย่าเพิ่งมา โอ้โหไม่รอดนะผมยิงไม่ไปเลย <laughs> เกมว่าอะไรครับ จบเลยก็ดีเหมือนกัน โอ้โหเราโดดไม่เคยขึ้นเลยโดดจังหวะเดียวไม่ค่อยนี่เลย เฮ้ยโอ้โหไม่โดนครับ ลงมาแล้วครับ ไปหนึ่งครับ ตัวนี้นะวะ โอ้โหภาพเพิ่งโหลดแล้วพวกนี้ สวยครับผมไป อีกสามวินนะจะจบแล้วไป เล่นให้มันจบเลยแป๊บเดียวนะไม่นานมากนะ ปิดบอมมัมมี่วิ่งทุกคนสนุกนะครับสนุก เพื่อนๆก็ตัดสินใจดูนะครับว่าปืนมันแรงไหมดูคลิปนี้ไปเลยเนาะ คิว อี ผมลง ดี เอ ไปแล้วครับเดี๋ยวจะมีคลิปลงนะครับก็ฝากตามด้วยละกัน โอ้โหไม่รอดครับ เฉยยิงไม่ทัน โอ้โหลงไม่ได้แล้วนะ ไปไป ไป โอ้โหไปไม่ถึงครับ นี่คนนี้ยังพาไปใหม่แล้วเนี่ย เอ้ยเจอ what the fuck what the ฟันนี่กันได้วะ โอ้โหฟรีอย่างนานเลยเพื่อน โอ้โห ปิงอะไรขนาดนั้นนะเพื่อน ล่าสุดเข้าเข้าเข้าโอ้เข้ามงไปแล้วครับ อ้าวคนนี้ฟรีเหรอทำไมฟรีเยอะจัง อ้าวเฮียอยู่ดีจะไม่ฟรีก็ไม่ฟรีเงี้ยเหรอ อ้าว what what โอ้โหไม่โดนเฉย what the fuck โอ้โดดไม่ขึ้นครับ นึกว่าจะโดดถึงนั่นนะเมื่อกี้ โจ๊กไปแล้วโจ๊กไปแล้วอีกคนนึงอยู่ไหนวะ ไปครับเก็บกระสุนแล้วครับ อ้าวเฮียวิ่งผ่านเฉย ไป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 คนนี้ก่อนก็ได้เป้าหมายเรามีเยอะ สวย อยู่นี่ครับ โอ้โห มาครับ โดดไปแล้วครับ โอ้โหมัมมี่มัมมี่เพื่อนมัมมี่มาเร็ว มัมมี่มาเร็ว <laughs> วิ่งไล่อย่างนานเลยโอ้ยไม่มีใครวิ่งเลยครับ <laughs> มีสุดท้ายเอ้ยไม่ใช่สุดท้ายอีกสองวิน วินนี้เราน่าจะเป็นหรือเปล่าครับถ้าวันนี้เป็นวินหน้าเราไม่เป็นแล้วนะ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ ปืนเท่ แต่ไม่ได้แรงขนาดนั้น โอ้ เอานี่กันแล้วกัน เชี่ยไม่มีเฉย วัดไปอยู่นู่นหมดเหรออ๋อไปอยู่นู่นหมดครับ ตรงนี้ไปยัง โอ้ยจุกเบจุกเบ ไปนู่นแล้วครับ ไปครับ โดดไม่ขึ้นหรอสปีดไม่ถึง โอ้ยตกเฉยเฮ้ยนี่มันปืนคิดอุ้ยเอพีตก นี่มันปืนคิดนี่นี่หว่าก็ไม่ได้คิดเนี่ย เฮ้ยตกไม่โดนด้วยวะ โอ้โหไม่โดนครับตัวนี้นี่ครับ ไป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 โอ้โหคิดอัปเกรดได้ปะเนี่ยใช่ปะ ฟอร์มกระโดด ฟอร์มกระโดดครับ แต่วันนี้กระโดดข้ามหัว ไม่มีครับ เฮ้ยโอ้โหไม่โดน <laughs> โอ้โหไม่โดน โอ้โห เชื่อไม่ไม่โดนเลยสักแอะวิ่งชนแล้วนะเมื่อกี้ มาวีสุดท้ายครับเมื่อกี้เราไม่เป็นเนาะเพราะฉะนั้นวีนี้เราก็จะ เอ้ยเมื่อกี้เราเป็นวีนี้เราก็จะไม่เป็นนะครับ ไป สกอร์ยิงไม่มีโอ้ย มีแต่สกอร์มัมมี่ ไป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 อุ้ย แล้วปาแฟดทำไมเพื่อน ไปไปไปตายแล้วสองตายแล้วสอง ตายสาม โอ้ โอ้โห ตายห่าแล้วตายห่าแล้ว โอ้ย <laughs> เอ้ายิงจากนู่นเหรอ ไปครับเขาลงมาแล้วอ๋อโดดใส่หัวเพื่อนเฉยผม เอ้ยเอาอีกแล้วผม เอาแล้วครับ เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว โอ้โห เอ้า what the fuck อะไรของผมวะ ตบไม่โดนเลย ไม่ได้ลงไม่ได้ลง <laughs> โอเคครับผมทีนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับก็ได้ชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วย ไว้เจอกันคลิปหน้านะผมสวัสดีครับ